เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้ก็ มาปานิวเหมือนเดิม อุ้ย นึกว่าจะมีคนกดตาม ชิบหายละยังมีเพื่อนมาอยู่ฮะ คนหนึ่งมา ก็จะมาเล่นบอมแมชห้องเมนูนะฮะ เมื่อกี้ก็เล่นไปแล้ว เข้ามาไม่ทันนะ เข้ามาทัน2ตาเอง ก็ ชนะไป 9-0 นะ แต่ว่าเข้ามาตาที่ 7-0 นะ <laughs> มา บุกดีป่าวะ มันจะมีโค้กป่าวะ ไม่รู้อะบุกอย่างเดียวตอนนี้ ไปไหนดี ไปไหนดี เล่นฝั่งแดงไม่ชอบ ผมเป็นคนไม่ชอบบุกอะแบบชอบดักมากกว่า นี่มาอยู่ฝั่งแดงนี่ต้องบุกนะฮะ เอ้ย เก็บไปหนึ่งว่ะ นี่ต้องเข้าบีละ เดี๋ยว เอ้ย โอ้โห เพื่อนเราตาย
20ระเบียงเกิดมาเนี่ย20นะบนระเบียง
เห็นละ
สวย อีกตัวน่าจะอยู่เกิดมั้งผมเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้ น่าจะใช่นะ
โอเคครับ
ทางกล่องข้างในอ่ะเสียงมันยิงปืนอ่ะ
เขาบอกกล่องสไนอะ
เออไม่ใช่นี่หว่า อยู่ในกล่องโทษโทษโทษ
เพื่อนเราเปล่า <laughs> โอเคฮะ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะ ไป เข้า B ตามสเต็ปฮะ ไป A แม่งไม่ค่อยถนัดเลย A มันลานกว้างนะ B แม่งมันมีที่ซับซ้อนไง เราต้องใจเย็นฮะ ไม่มีเลยฮะ มันไม่เฝ้า B กันเลยฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องวางฮะ <laughs> มา เราจะเนียนฮะ เราจะเนียน ผมเคยเนียนนะ แล้วมันวิ่งผ่านเป็น กันหมดเลย ไม่ต้องเนียนแล้ว ไปปานิวดีกว่า เฮ้ย โอ้โห นี่ไง
บนระเบียงคนหนึ่งนะ <coughs> โดดลงไปใต้เบียงละ เขาย่องเข้าโกแล้วก็เกิดมันมีคนหนึ่ง
ได้เบียร์ เดี๋ยวเราต้องดักมันก่อนฮะ <laughs> มาดิ มาดิ 8 7 6 เราต้องไปแล้วฮะ เรียบร้อยอะกำลังจะหนีระเบิดเลยเมื่อกี้ <laughs> มันวิ่งมาชนปืนเฉยเลย โอ้ แย่แย่แย่ โอ้โห ดูดิ อะไรวะ อย่าออกกันนะ ไม่มันเลยอะ คนน้อยอะ เข้ามากันเยอะหน่อยดิ อยากปา ดันบีเหมือนเดิมฮะ เขาไม่มีของกันมั้งฝั่งนั้นอะรู้สึก ระเบิดอยู่นู่นหมดเลยอะ เราต้องบูแล้วเพราะว่าเขา แบบ เดี๋ยวเพื่อนเราไปก่อนนะเผื่อเขามีโค้กมีอะไร เอ้ยไม่กล้าบูไม่กล้าลุย มาขึ้นเบียงก่อนแล้วกัน โอ้โหไม่ขึ้นว่ะ อยู่ไหนวะ เพื่อนเราโดนยิงอยู่ไหนวะเมื่อกี้ แล้วเขาก็ไม่บอกโห เอ้ยฝั่งนั้นเริ่มเข้ามาแล้วฮะมาเริ่มมาแล้ว โอเค น่าจะหนีออกกันหมดเดี๋ยว โอเคฮะ ไม้นี่จ่อพัดลมเลยมันเสียงพัดลมจะเข้าปะวะ โอเคคนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วฮะ จัดไปฮะตอนนี้สกอร์เรากำลังดีฮะลืมปรับนะผมเป็นหัวห้องนะ ว่าจะปรับ13วินจะได้จบ นานๆหน่อย เผื่อมัน90อะไรอย่างงี้ <laughs> โคตรขี้โม้ ช่วยเพื่อนกันฮะ ไม่เขามีโค้กอยู่นี่หว่า อะไรล่ะอะไรล่ะไม่โดนไม่โดน แอบก่อนแอบก่อนโอ้เจ็บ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  เขาเริ่มมีของกันแล้วนะฮะ เอ้ยโดนเก็บไป2นี่อีก2คนไม่น่ามีของนะ เฮ้ยโอ้โห เก็บไป3ว่ะ เหลือตัวเดียวละ ไปลุยเลย ท้ายบีท้ายบีเข้าโกไปละเอ้ยยัง อยู่หลังโกอ่ะอยู่หลังโก โอเค เสียงหัวเราะดังไปป่าวะช่างมันนะไม่เป็นไร โอ้โหเมื่อกี้โดน ยิงเจาะยิงแบบจ่อๆเลยฮะ ไม่ทันตั้งตัวเลยฮะไม่คิดว่ามันจะมาไง คิดว่ามันน่าจะอยู่เกิด เราเดินไปแลกโค้กกับเขาดีไหม เรามันเป็นสายบู๊นี่เวลาทำคลิปมันต้องทำบู๊ดิไปอยู่นิ่งๆมันไม่หนุกมันต้อง ขว้างระเบิดไปแล้วบึ้ม ขึ้นระเบียงฮะจังหวะนี้ อยู่บนระเบียงตัวหนึ่ง เอ้ยบอกเราทำคลิปต้องสายบู๊เอ้ย ไม่เห็นกูจริงๆอ่ะไม่เห็นจริงๆอ่ะ <laughs> อะไรวะยืนอยู่ต่อหน้าต่อตาทำไมไม่เห็นวะ ผมก็ไม่เห็นเขานะแล้วเขาก็ไม่เห็นผม What the โอ้โหเละฮะอย่างนี้เละอย่างนี้เละเฮ้ยคลิปมันจะสั้นไปเนี่ยเฮ้ย โอ้โหไม่ได้เด้ สู้หน่อยดิฝั่งนั้นอะ เดี๋ยวฮะหาจังหวะก่อนแป๊บนึง เดี๋ยววิ่งไปโดนโค้กของเราอมตะ นั่นแน่ เขาปาเป็นบอกว่า ทำไมเขาปาว่าวตลอดเลย เต้นก่อนเต้นก่อนเจ็บเจ็บโอ้โหโอ้โหยับออกหมดออกหมดเลย เฮ้ยทำไมฝั่งนั้นออกหมดเลยอ่ะโอ้ยับเยินแน่นอนนะ ยับเยินแน่นอนนะโอ้โห2 4 6 6 ต่อ 3โอ้โห อะไรอย่างงี้ก็ไม่มันดิวะ ไปเลยเพื่อนจัดการมัน เอ้ยมีโค้กหรือใช้โค้กไม่เป็นนะ แย่แย่ มาจังหวะนี้อยู่ไหนวะ อุ๊ย อะไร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  โอ้ยเฮีย <laughs> โอ้ สงสารว่ะ สงสารว่ะแต่อยากให้จบแล้วนะเออ โอ้ยไอ้หนอคลิปมันจะสั้นไปว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งก็ได้ โอ้เขาหนีออกหมดเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยเขาช่วยฝั่งนู้นเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วฮะ เต้นทำไมตรงนี้เต้นทำไมตรงนี้เห็นอยู่เห็นอยู่ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้ยเขาไปช่วยแล้วฝั่งนั้น
เชื่อมไม่อยู่ระเบียงคนหนึ่ง
ระเบียงเขาบอกว่าระเบียงเอ้ยระเบิดบั๊ก เดี๋ยวมันมาแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆแอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยเขาไปช่วยฝั่งนู้นเดี๋ยว เออไงล่ะ เท่าไหร่แล้ววะ 12-1 อ๋อโคตรหล่อ จบแล้วอย่างเงี้ยทันก็ให้มันรู้ไปดิ ถามจริง 90ไหมไม่มีกล่องวะ เฮ้ย อุ้ยเขาขว้างระเบิดมาก่อนฮะ ถ้าปาไปจะได้2เลยนะเนี่ยรู้สึก นี่ไงว่าแล้ว <laughs> เอาไปแดก <laughs> เห็นยืนอยู่2ตัวเมื่อกี้โอ้โห เรียบร้อยให้อย่างนี้ อย่างนี้น่าจะจบนะฮะ เขาออกกันหมดแล้วฮะ ไม่มีนะ มันจะตัวฟรีป่ะวะ ไม่ฟรีนี่หว่า ตัวนี้มีโค้กหรือปลาไปแล้ว ไหนวะ ได้ยินเสียงปืนอะ นั่นไง เฮ้ยอยู่ไหนอะเราไม่บอกกันเลยอะตายแล้วก็ไม่ยอมบอก ตายแล้วก็ออก จะได้จบเนี่ยตัวเดียวเอง รอก่อน นายมาวางเลยนาย มาวางเลย ต้องวาง สวย นะรอฮะรอมันมาฮะ ตอนนี้ก็ได้แต่รอแล้วฮะถ้าไม่วางมันจะไม่กดดันมันนะฮะ14-1 <laughs> ยิดเค เอาหน้าเล่นกับคนอ่อนหรือเปล่า ผมไม่ได้เก่งนะเว้ยผมมีของเฉยๆ <laughs> ไอ้ไวเปอร์ นี่เนี่ยเขายิงอะไรวะ ตกใจหมด มันไปแอบอยู่ไหนวะ ฮะ มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยให้อย่างงี้ ไอ้ยา <laughs> โอ้ยสุดว่ะ 15-1 โอ้ย โอ้โหยับเยินฮะอย่างนี้ยับเยินฮะ เดี๋ยวดูแป๊บว่ามันกี่นาที โอ้คลิป10 นาทีโอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วเดี๋ยวต้องลงคลิปแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้แหละเพราะว่า คนมันน้อยนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็ บายฮะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณครับ